ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงม็อดที่มีชื่อว่า Ambient NPC นั่นเองนะครับ Ambient แปลว่าโดยรอบนะครับ NPC รวมกับคำว่า Ambient แปลว่า NPC โดยรอบนั่นเองนะครับหรือจะให้ผมอธิบายก็คือมันเป็นม็อดเพิ่ม NPC นั่นเองนะครับ เพิ่ม NPC อยู่ในสถานที่ที่มันไม่มี NPC นะครับทำให้สถานที่นั้นมันได้บรรยากาศมากขึ้นนะครับก็คือสมมติว่ามีบ้านคนหรือสิ่งปลูกสร้างเขาก็จะเพิ่ม NPC ให้ในส่วนนั้นนะครับเราก็สามารถไปเดินชมได้นะครับ ไปเดินสำรวจดูได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ดูในภาพเอานะครับ มันก็จะมี mark บอกไว้ในแผนที่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ก็เป็น mod ที่ละเอียดดีนะครับสำหรับคนทำ mod ก็บอกจุดว่าตรงไหนที่เขาเพิ่มไปบ้างนะครับ โอเค ก็มาลงกันเลยนะครับ วันนี้เราจะต้องมี mod พื้นฐานกันก่อนนะครับ แล้วก็ mod Rampage ด้วยนะครับผม จากนั้นให้เรามาที่ไฟล์นะครับ หลังจากที่เรามี mod พื้นฐานและ Rampage แล้วนะครับ ผมก็โหลดอันเดียวนะครับ มันมีอยู่ไฟล์เดียวก็กด manual download ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ที่มันเขียนว่า Ambient NPC นะครับ มันก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษบอกนะครับ ซึ่งผมจะใช้วิธีของผมนะครับ เขาบอกว่าให้เราเอา Map Editor กับ LML ไปไว้ในตัวเกมหลักนะครับ เราก็ไม่ต้องนะครับ เราก็เอาแค่ LML เนี่ย copy LML ไปไว้ที่ Red Dead ให้มันไปทับกันใน LML นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์นี้ไฟล์ Steam นะครับ จากนั้นให้เรากลับไปตรงนี้อีกครั้งนะครับ ให้เรามาที่ Map Editor นะครับ เข้าไปอีกนะครับ กดเข้าไปอีกนะครับ ให้เราทำการ Copy นะครับ Copy ตรงนี้มานะครับ มาที่ Red Dead เมื่อเรา Copy เราก็เอามาไว้ที่ Rampage นะครับ อันนี้ผมลืมลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวลบทิ้งแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องใช้ ใช้ Rampage จบเลยนะครับ นี่มาที่ Rampage ไฟล์ จากนั้นให้เรามาที่คำว่า Spawner นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Auto Load ชื่อไฟล์ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เอามาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยชื่อว่า Ambient NPC SV2 นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ HTML นะครับ ก็ไม่ต้องมาสนใจว่าข้างในนี้มันคืออะไรนะครับ มันก็คือโค้ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราไม่เข้าใจหรอกนะครับ เราก็มีหน้าที่เล่นนะครับ ก็เสร็จละ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องไป refresh ใน Mod Manager นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ Steam นะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Red Dead ของเราแล้วนะครับผม สถานที่แรกที่เราจะมานะครับ ผมก็เลือกมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาที่แถวนี้นะครับเนี่ย ตรงกลางนะครับ ก็ทางใต้ของวาเลนไทน์นะครับ ถ้าเราอยู่วาเลนไทน์แล้วก็ขี่ม้ามานะครับมาตรงนี้ หรือใช้ Rampage warp มาก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าเกมมาใหม่ๆนะครับ ให้เรายืนรอสักแป๊บนะครับ เขาก็จะโหลดทำการโหลด NPC ไว้ใน map ต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะ เป็นข้อความสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับว่าได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีภารกิจเสริมด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่ทำก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจในแต่ละที่ใน map นะครับ นั่นก็เป็นตะลุงให้ทำ quest นะครับ เราก็เลือกมาที่บ้านนะครับ ก็จะมี NPC นะครับ ที่เขาได้สร้าง NPC เขาได้ตั้งชื่อว่า Fisherman นะครับ ก็คือชาวประมงนะครับ มันก็คือคนตกปลาหรือจะเรียกชาวประมงก็ได้นะครับ เราไม่สามารถคุยกับเขาได้นะครับ เขาก็จะยืนผิงไฟนะครับ <laughs> ก็ถ้าเรากดคลิกขวาใส่มันก็จะให้เรากด F นะครับ นี่กด F ตีแม่งเลย กูเถื่อนจัดมาบ้านเขามากระทืบเขาถึงบ้านเลยนะครับ <laughs> มึงตายไหม ไม่ตายนะครับ มันแค่สลบ เฮ้ย มีของฟรี แหม ลุงที่ยืนตกปลาล่าปลาตัวโคตรใหญ่มานะครับ ว่าไง รูทได้ด้วยนะครับไอคนนี้ โอเค ได้เหยื่อนะครับ <laughs> ได้เหยื่อมาตกปลา เดี๋ยวผมจะไปตรงอื่นดูนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ผมก็ตัดมาอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะครับ ว่าผมมาที่ไหนนะครับ ผมก็มาแถววาเลนไทน์นะครับ แถววาเลนไทน์แล้วก็เยื้องมาทางซ้ายหน่อยนะครับ ก็จะเจอสิ่งปลูกสร้าง2จุดนะครับ เป็นบ้าน ก็คือนี่ก็คือบ้านในเนื้อเรื่องหลักนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ถึงตรงนี้ผมจะไม่ spoil แล้วกันนะครับ <laughs> ก็จะมีผู้หญิง spawn อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ เขาก็สวัสดีตอนเช้าเรานะครับ เราก็กดคุยกับเขาไม่ได้นะครับ คนสร้าง mod ไม่ได้ตั้งให้เขาคุยกับเราได้นะครับ ก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เราก็เข้าบ้านเขาได้นะครับ NPC มีตัวเดียวเองเหรอวะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าตรงไหนมันมี NPC หลายตัวบ้านครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปก็แล้วกันนะครับ ตัดมาอีกครั้งนะครับ น่าจะเป็นที่ที่3แล้วนะครับ ผมก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับคำว่า New Hanover นะครับ เราอยู่ตรงตัว H นะครับ ตัว H ใต้ตัว H ก็จะมีบ้านคน ผมก็มาแล้วนะครับ ผมสังเกตเมื่อกี้นี้มีหมา1ตัวนะครับ กับคนเจ้าของบ้าน ก็คือไอ้หมากับคนเนี่ยมันเป็น NPC ในเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปคุยกับมันได้นะครับ ไปดูซิในบ้านมี NPC ที่เขาสร้างไว้หรือเปล่านะครับ ก็มีนะครับ เป็นผู้หญิงน่าจะเป็นเมียเขานะครับ สวัสดีครับคุณป้า น่าจะกำลังคิดอยู่ว่าจะ ทำอาหารหรือล้างจานดีนะครับ <laughs> ก็มีของให้รูทนะครับ ก็เพิ่มบรรยากาศ ในเกมนี้นะครับ ผมว่าน่าจะ เพิ่มอีกสัก 2-3 ตัวก็น่าจะดีนะครับ เพิ่มที่หนึ่งทีละคนเนี่ยก็น้อยไปนะครับ ผมอยากจะเห็นคนเยอะๆ เดี๋ยวต้องตัดไปที่ใหม่ก่อนนะครับ จุดที่ 4 แล้วนะครับผมก็ มาดูว่าตรงนี้จะมีกี่คนนะครับ น่าจะมี มากกว่า 1 คน ก็ไปดูกันนะครับ วิ่งเข้าไปเลย ถ้ามีมากกว่า 1 คน ไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่านะครับ เป็น first person ดูหน่อยสิ สวัสดีครับ เป็นมิตรซะด้วย สองคนนี้น่าจะเป็น NPC ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าปกติบ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่เลยสักคนเลยนะครับ เพราะว่าผมมาบ่อยมากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็สามารถนอนได้นั่นเองนะครับ ขอรูดของหน่อยนะครับลุง <laughs> เป็นเรื่องจริงคงไม่มีใครกล้าให้เราเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มาหยิบของของเขาไปแล้ว <laughs> นี่เป็นการสร้างบรรยากาศเฉยๆนะครับ ก็จะมีบางที่ที่ไม่มีคนเขาก็เสกคนมาให้ สวัสดีครับ ถ้าเราต่อยเขาล่ะ
Hey, what the hell? Son of a...
เราผลักเขานะครับ เอ้ย มึงอย่าไปไหน กูไม่ให้มึงไป มึงจะต้องอยู่บ้านหลังนี้ ไอ้ผู้หญิงก็ <laughs> ไม่สนใจเลยนะครับ มึงหูหนวกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำลายไม่ได้ด้วยนะครับ เหมือนเขาจะล็อก NPC ผู้หญิงไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็มีอีกหลายที่ท่านผู้ชมก็ไปเดินดูกันนะครับ อะไรของเจ๊ล่ะ ไม่เห็นเจ๊ได้ไง ผมเห็นเจ๊เนี่ยไม่ได้ตาบอด เดี๋ยวหยิบของหน่อยก็ดีนะครับ โอเคผมไปละ ได้ถั่วกระป๋องก็คุ้มแล้วเนี่ย <laughs> มาขโมยของนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็มีหลายๆที่ก็ให้ท่านผู้ชมไปดูกันเอาเองนะครับ ก็ขอให้สนุกกับม็อดนี้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี